มาแล้วจ้า อีนันมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้พากินไก่บ้านต้มน้ำปลาค่ะพี่น้อง บู๊ย เหลืองอุ้ยหุ้ย นี่บ่ได้ใส่สีเด้อ ธรรมชาติล้วนๆ ราดน้ำฉ่ำๆ อุ้ย น้ำลายแตก พี่น้องเอ้ย นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด เบิ่งๆ ไก่บ้านสาว มีหอดไข่ สุดยอด เบิดเท่านั้นความ โอ้ น้ำลายแตก ชิมน้ำซุปนะ ซดน้ำมันฮ้อนค่ะ ปีก ซิมปีกเลย ไก่บ้าน เหนียวแน่เป็นธรรมดา นึบๆ พอดีแซ่บ น้ำจิ้ม พริกแห้งกระเทียม บ้านเฮา ไก่บ้านค่ะพี่น้อง ซื้อมานำพ่อใหญ่เขียว บันเมก มีแต่ไก่สาวๆ อีสานบ้านเฮา ม่วนซื่นฮอดแซว น้ำใสใจจริงแม่ใหญ่ศรีคือเก่าค่ะ ปากน้อยๆ กลืนสองเทื่อ ดับคาว อันน้ำย่อย น้ำย่อย ไก่บ้านมันแซ่บ เนื้อมันเหนียวค่ะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ เล็มคักเล็มแน่อีหลีเด้อหนู กระดูกอ่อนยังแซ่บ มาก ชอบมาก ค่ะพี่น้องคะ เบิ่งเนื้อ อุ้ย เนื้อไก่สาวแม่พี่น้อง โอ้ย มีความสุขเนาะ ผักอีเลิศบ้านเฮาค่ะ เข้ากัน ภาษากลางเรียกว่าใบชะพู ขาบักใหญ่ ฟินแฮง เสียง แซ่บ นั่นหยัง หน่วยน้อยๆอัน มันอยู่ข้างไข่ เอิ้นอิหยังก็เฮ้อ ไข่หลังบ่ บ่แม่น ตับไก่ ไก่ ไก่ สุดยอด บ้านเฮา บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาล่ะพี่น้อง โอ้ย กินขาเดียวก็สิอิ่มค่ะ ขาใหญ่หลาย ไก่บ้านเฮามันน้อยแน่นใน เนื้อนี่แน่น บ่คือไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์ก็แซ่บคือกันล่ะวะ แต่หั้งมักไก่บ้านหลายกว่า พริกแห้ง อันนี้ตำพริกแห้งใส่น้ำปลา ใส่บักนาว ผงชูรส น้ำปลา จบ แซ่บเข้ากันกับต้มไก่น้ำปลา นุ่มมากกระดูกอ่อน สุดยอดดี น้ำซุปฮ้อนๆค่ะช่วง อย่าให้ไก่แห้งเด้อค่ะ ราดน้ำซุป เบิ่งขายัง <laughs> เอิกเอิกเอิก คำนี้กินโซ กินโซพิเศษคนที่มากินเอิกไก่ เนื้อแน่นๆหนัง คนมากินหนังไก่ กินพิเศษสำหรับคนมากินหนังไก่เลย ฟินสุด อกไก่ยั่วๆจ้า เนื้อแน่นอีหลีเลย ไก่บ้านคือเนื้อแน่น น้ำซุปอร่อยมาก หอม สดร้อนๆ ไม่แห้งท้อง แซ่บหลายค่ะ เมนูนี้ ใครยังไม่เคยลอง ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง แล้วจะติดใจ แซ่บแฮง แล้วหนูจะบอกว่า โดยส่วนตัวหนูเนาะหนูมักไก่บ้าน เอามาเฮ็ดนี่ต้องเป็นไก่บ้านเท่านั้นเด้อ ถ้าอยากได้สูตรเครื่องปรุงบอกหนูเลยขั้นตอนการทำ บ่หวงเลยค่ะพี่น้องบ่มีค่าใช้จ่ายพร้อม อันเฮ็ดต้มไก่น้ำปลานี่ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่อยพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พบกันทุกวันทุกเย็นนะคะ สำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับพี่ๆที่เป็น เขาเอิ้นว่าหยังฮึ นั่นเว้าติดอ่างจ่อย คนที่เพิ่นกดติดตามอยู่แล้ว คนที่กดไลค์กดคอมเมนต์น้องแล้ว น้องก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง แล้วพบกันใหม่มื้ออื่นจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อ ลองทำดูนะ สุดยอด